คุณผู้ชมคะเอาละค่ะต่อไปเราจะมาพบกับดีไซเนอร์มือทองของทางร้านนะคะน้องบ๊อบบี้นะคะ
ค่ะค่ะ <chuckles>
น้องบ๊อบบี้นะคะเป็นดีไซเนอร์ซึ่งเป็นคนที่คิดออกแบบชุดต่างๆใช่ไหมคะตอนนี้น้องบ๊อบบี้กำลังทำอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ อ๋อตอนนี้กำลังสเก็ตชุดราตรีซีทรูแนวใหม่ออกมา
อ๋อเอาให้คุณผู้ชมดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ
นี่ นะคะ เป็นชุดซีทรูนะคะแนวใหม่ก็ไม่รู้แนวไหนเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคะ สวยงามมากนะคะเดี๋ยวจะตัดออกมาเป็นชุดพี่อยากรบกวนน้องบ๊อบบี้นะคะให้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับจินตนาการความคิดในการตัดชุดทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะแล้วก็แฟนตาซีต่างๆของทางร้านด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือ ในการออกแบบชุดแต่ละชุดนะคะเพื่อที่จะ ให้ได้รับความต้องการของลูกค้าหรือผู้สวมใส่การอย่างบางตัวเนี่ยได้รับการจินตนาการแต่พอเราจินตนาการแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมาดูตรงที่ว่าจินตนาการนั้นเป็นไปได้ไหม
ค่ะ อืม อือฮึ
เพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์แล้วก็การตัดเย็บที่เป็นไปได้
ค่ะ
ค่ะเพราะบางอย่างเป็นการจินตนาการอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะมันคือเหนือจินตนาการไปใช่
เหมือนจินตนาการไปใช่ไหมคะถ้างั้นพี่รบกวนน้องบ๊อบบี้นะคะอธิบายชุดข้างหลังเราก่อนดีกว่า
ใช่ใช่
นะคะชุดนี้
อ๋อชุดนี้เป็นของลูกค้าค่ะของลูกค้าท่านนี้คือคุณเต็มสิริมาตัดชุดนี้เพื่อจะไปเดินแบบแฟชั่นผ้าไทยนะคะของสมเด็จพระนางเจ้าเราก็ได้เอาผ้าไหมตัวเนี้ยของบ้านเราเนี่ยของไทยเลยมา
ค่ะ
ดีไซน์ออกมาแล้วใช้ตัวปีกแมลงทับ ตัวปีกแมลงทับใช้ในการตกแต่งนะคะที่เห็นเขียวๆเล็กๆเนี่ยค่ะ
อันนี้ของจริงเลยใช่ไหมคะ
ของจริงเลยค่ะใช่
ค่ะ
เอามาตกแต่งเอามาตัดให้ได้รูปแล้วเสร็จปุ๊บก็ปักด้วยเส้นไหมทองให้เกิดลวดลายขึ้นมา
โอ้ อันนี้ปักด้วยมือหรือว่าจักรเอ่ย
ปักด้วยมือค่ะใช่ใช่ใช่
ปักด้วยมือเลยใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะฝีมือของดีไซเนอร์มือหนึ่งของเรานะคะร้านเจ้าหญิงเวดดิ้งสตูดิโอนะคะ
โอเค
นอกจากชุดนี้แล้วนะคะเราก็จะมาชุดอลังการงานสร้างละ
ค่ะ อ่า
นี่นะคะเป็นชุด
อันนี้จะเป็นสไตล์แฟนตาซีค่ะ
แฟนตาซีนะคะชุดนี้ยากง่ายยังไงคะ
ค่ะ ชุดนี้จะมีความยากตรงที่ว่าการขึ้นโครงปีกตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วกับการความลับกันคือตรงนี้จะได้จินตนาการมาจากนกยูงแต่คราวนี้เราต้องการอะไรที่มากกว่านกยูงคือถอดตัวนกยูงมาให้คนสวมใส่ได้แล้วก็มันให้ออกไปแนวจินตนาการคือเป็นหิมพานต์นิดนึงค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วคราวนี้เราก็จะมาเลือกตรงที่ว่าเลือกผ้าตัวผ้าเนี่ยตัวที่ตัดกระโปรงข้างล่างทำไงจะได้สีที่ใกล้เคียงก็จะมีการซ้อนสีเขียวไว้ข้างใน
อ๋อค่ะ
นำสีดำไว้ข้างนอกเพื่อให้เกิด แสงสีขึ้นมาในตัวของผ้าเองให้รับกับตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งชุดนี้ใช้เวลาทำนานไหมเอ่ย
ชุดนี้ใช้เวลาทำ3 เดือนค่ะใช่เพราะต้องตัดตัวนี้ออกมาแล้วก็ค่อยๆมาเรียงตรงนี้
3 เดือน 3 เดือนเลยใช่ไหมคะ
3 เดือนค่ะ
หมดนกยูงไปกี่ตัวไม่รู้เนาะ <laughs>
<laughs>
คุณผู้ชมนะคะนอกจากชุดแฟนซีของทางร้านแล้วนะคะเรายังมีชุด
ค่ะ
เจ้าสาวนะคะ
อ่าค่ะ
ชุดเจ้าสาวของทางร้านด้วยนะคะอันนี้คือ
อันนี้คือ อันนี้ก็ของลูกค้าเช่นกันค่ะค่ะก็เป็นชุดยกน้ำชา ตัวนี้คือโจทย์ลูกค้าให้มาคือเขาต้องการความสบายเรียบง่ายที่ไม่ดูแบบเป็นทางการมากนะเพราะเขาจะใช้ยกน้ำชาเฉพาะญาติผู้ใหญ่ของเขาเลยโดยตรงใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้ว ตัวนี้ น้องดีไซน์ให้หรือว่าเขามีแบบมาให้อ๋อดีไซน์ให้เลยใช่ไหมคะ
ดีไซน์ให้ค่ะดีไซน์ให้ตัวลูกค้าเขาบอกว่าเขาต้องการสไตล์นี้ประมาณนี้เขาต้องการความเรียบง่ายแล้วก็ดีไซน์แล้วก็ตัดเย็บให้เขาเลยใช่ซึ่งลูกค้าก็ให้ความไว้วางใจค่ะจ้ะ
อ๋อค่ะ นอกจาก ค่ะโอเคนอกจากชุดนี้แล้วนะคะเราจึงจะมีชุดนี่เลย
อ่าค่ะ
ชุดไทยนะคะซึ่งเป็นการปักที่สวยงามมากนะคะอันนี้เป็นดีไซน์เองหรือว่ามีแบบมาเอง
<laughs> ค่ะ ตัวนี้ดีไซน์เอง
ดีไซน์เองเช่นกันเลยใช่ไหมคะเอาละคุณผู้ชม
เช่นกันค่ะใช่ค่ะ <laughs> เพราะส่วนมากลูกค้าเข้ามาก็จะมาไว้วางใจให้ดีไซน์จะมาเห็นงานค่ะตัวนี้ก็จะใช้ปีกแมงทับเหมือนกันใช้ในไส้กลางเพื่อให้ดูโดดเด่นขึ้นมาในลายปัก
โอเคนะคะคุณผู้ชมร้านนี้นะคะนี่แหละคือดีไซเนอร์มือทองนะไม่ใช่มือทองอย่างเดียวเป็นมือปีกแมงทับแล้วนะคะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> เพราะว่าทุกชุดเธอทำด้วยจินตนาการความคิดแล้วก็ด้วยความปราณีตจริงๆนะคะยังไงวันนี้พี่ขอบคุณน้องบ๊อบบี้มากๆเลยนะคะที่ให้คำแนะนำแต่ละชุดนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะยินดีมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะเราได้ทราบรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับร้านเจ้าหญิง Wedding Studio กันแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาถามเกี่ยวกับรางวัลแล้วก็เกียรติยศที่ทางร้านเจ้าหญิงได้รับบ้างนะคะมีอะไรบ้างคะคุณกุ๊กไก่
ค่ะรางวัลเกียรติยศที่ทางร้านได้รับนี่ ทางเราอะไม่ได้หมายรวมถึงถ้วยรางวัลหรือประกาศเกียรติคุณอะไรต่างๆอย่างนั้นหรอกนะคะอันนั้นน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ ตัวเองคิดว่าเป็นอะไรที่ มากมายขนาดนั้นแต่สิ่งที่การันตีอะมักจะเป็นงานคุณภาพฝีมือเกียรติยศของตัวเองคือการรับเกียรติและไว้วางใจอย่างเช่นตรงเนี้ยค่ะได้รับเกียรติไว้วางใจให้แต่งหน้าทำผมตัดชุดให้คุณนาตาลีเกโบวา
ค่ะ
ในงาน เทิดไท้องค์ราชินีเป็นชุดนกยูงทองตราพระราชทานที่เหมือนกับว่าท่านออกแบบให้สำหรับผ้าไหมในเกรด A ของเราอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องมารังสรรค์คิดออกมาว่าการทำตัวชุดออกมาเนี่ยทำไงคนจะเห็นว่าผ้าไหมไทยเราเนี่ยดูทันสมัยแต่มีตัวนกยูงลงไปได้แล้วดูวิจิตรงดงาม
ค่ะ
ใช่ตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นความภูมิใจนะคะแล้วอย่างหนึ่งอย่างท่านขอเอ่ยนามถึงท่านผู้ใหญ่ในโคราชท่านหนึ่งนะคะอย่างคุณเต็มสิริชานุกูลภริยาของท่านคุณหมอวรรณรัตน์ชานุกูลค่ะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ท่านก็ไว้วางใจให้เราตัดชุดที่ท่านจะเข้าวัง หรือว่าไปออกงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยท่านให้เกียรติเรามากเลยว่าเราทำให้ท่านได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าตรงเนี้ยเป็นเกียรติยศ เป็นความภาคภูมิใจของเราแต่เราจะไม่ได้ยึดถือตรงนี้แต่ยึดถือว่าเราต้อง ในเกียรติยศของเราเราต้องเพิ่มพูนฝีมือของเรางานของเราไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ด้วยเป็นการต่อยอดงานของเราให้มีความพัฒนาและก้าวไกลไปอีกระดับหนึ่งอันนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วนอกจากคุณเกตาลีเกโบเอ้ยนาตาลีเกโบวาแล้วนะคะมีดาราท่านอื่นมาอีกไหมเอ่ย
อ๋อก็มีนะคะที่ถ่ายลงนิตยสารต่างๆก็มี คุณซินดี้ที่ทำชุดถ่ายลงนิตยสารจอยริลณีอามีอย่างเงี้ยค่ะตัวอย่างอีกหลายท่านค่ะใช่
อืม ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณกุ๊กไก่ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ได้ทราบกันมาแล้วนะคะว่ารางวัลเกียรติยศนะคะความภาคภูมิใจของทางร้านเจ้าหญิง Wedding Studio มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปพบในช่วงกันในช่วงต่อไป
พี่กุ๊กไก่ครับรบกวนให้คำแนะนำเกี่ยวกับ คำหรือกำลังใจเกี่ยวกับการที่จะเปิดร้าน เช่าชุดให้อุ้มฟังหน่อยครับ
โอ้ยินดีเลยค่ะน้องอุ้ม
ครับ
ในการแรงใจในการทำงานสิ่งแรกเลยนะคะเราต้องรักเขาก่อน รักเขาก่อนอุปสรรคในการทำงานเนี่ยมันมีอยู่ทุกอาชีพของ ทุกอาชีพอยู่แล้วอะค่ะจะมีมามากมาน้อยเนาะ
ครับ
คือว่าแรงใจในการทำงานคือเราจะต้อง ตั้งใจและคิดวันนั้นให้มีความสุขเราคิดบวกไว้ก่อนนั่นแหละค่ะเราก็จะมีความสุขที่สุดแล้วใช่ แล้วน้องอุ้มต้องการทราบอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมคะ
พี่กุ๊กไก่ช่วยมีคติประจำใจเกี่ยวกับร้านใช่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 ครับใช่ใช่ครับ
อ๋อคติในการทำงานเกี่ยวกับงานร้านอันนี้ใช่ไหมน้องอุ้ม คติเกี่ยวกับงานของพี่นะคะแล้วอาชีพของพี่เนี่ยคำว่าซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต้องมาก่อนเลยไอ้ฝีมือของร้านแล้วอาชีพเนี้ยมันต้องใช้ฝีมืออะแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่จะมาควบคู่กับฝีมือเนี่ยคือความซื่อสัตย์และมนุษยสัมพันธ์
อ่าครับครับพี่กุ๊กไก่ครับ
ในการที่ลูกค้าเข้ามาหาพี่หรือว่าอุ้มเข้ามาเจอพี่รู้สึกว่าอุ้มอยากคุยกับพี่จังเลยว่าอุ้มมีปัญหารูปร่างเกี่ยวกับแบบนี้นะอยากจะตัดชุดเป็นยังไงแล้วทำให้เราดูสวยดูอะไรแบบนี้มันก็จะสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ ครับ
happy กับตัวเราได้จริงไหมฮะตรงนี้และความต่อมาคือความซื่อสัตย์
อ่าครับใช่
ความซื่อสัตย์เราสัญญาอะไรกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องประดับหรืออะไรเราต้องให้ตรงตามสัญญาในตรงนั้นไม่ใช่ว่าเราไปหลอกลวงลูกค้าอันนี้ไม่ได้ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้รู้เกี่ยวกับทั้งคติและคำแนะนำ หรือให้กำลังใจกันไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กุ๊กไก่มากๆที่ให้คำแนะนำอุ้มแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยังไงขอบคุณมากครับพี่กุ๊กไก่ครับ
ไม่ว่าทุกสมัยกาลเวลาจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ ธุรกิจ Wedding Studio ก็ยังคงอยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยเสมอมานะครับ สำหรับความสำเร็จของร้านเจ้าหญิง Studio Wedding แห่งนี้นะครับ เคล็ดลับของเขาก็คือความตั้งใจเข้าใจเอาใจใส่ และจริงใจกับการให้บริการของลูกค้า นะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เสียงตอบกลับมาจากลูกค้านะครับ ก็คือความเชื่อใจและไว้ใจเพื่อเป็นแรงสนับสนุนในการดำเนินธุรกิจ ให้อยู่อย่างมั่นคงต่อไปนะครับ และสำหรับท่านผู้ที่กำลังมองหา หรือจะใช้บริการ Wedding Studio นะครับ ผมขอแนะนำนะครับ ร้านเจ้าหญิง Wedding Studio แห่งนี้นะครับ ที่ตั้งนะครับบริเวณหน้ายะโมนะครับ หลังตลาดแม่กิมเฮงถนนโพกลางโคราชครับ ขอบคุณครับผม ครับแล้วนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณกุ๊กไก่และคุณบ๊อบบี้นะครับ แห่งร้านเจ้าหญิง Studio Wedding นะครับ ที่ได้ให้ความรู้สาระดีๆกับพวกเรานะครับ วันนี้ ผมก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมามอบให้ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ แล้วมีโอกาสหน้าทุกท่านเชิญยินดีต้อนรับนะคะ อยากได้ความรู้สาระอะไรทางร้านยินดีที่จะบอกให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ